สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Luxe Motors วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำแห่งอนาคตจากเทสล่าที่หลายคนรอคอยกันมานานนั่นก็คือ เทสล่า โมเดลเอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบหก รุ่น เจ็ด ที่นั่งรถ เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้าที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวที่สุดในยุคนี้ เทสล่า โมเดลเอ็กซ์ รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่พัฒนาไปอีกขั้น ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของโมเดล X ที่เราคุ้นเคยแต่ปรับให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ให้ความสว่างคมชัดและดูทันสมัย เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น ลดแรงต้านอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นโค้งที่ดุดันขึ้น เพิ่มความสปอร์ตและหรูในเวลาเดียวกัน ประตู Falcon Wing ที่เปิดขึ้นด้านบนยังคงเป็นจุดเด่นที่ไม่มีใครเหมือน เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าอัตโนมัติ และสามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่แคบ เท่และล้ำมากๆ นอกจากนี้ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ พร้อมระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน ช่วยให้การขับขี่ทั้งนุ่มนวลและมั่นคง เมื่อพูดถึงสมรรถนะต้องบอกว่า Tesla Model X สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่เร็วและแรงแบบเหนือชั้น มาพร้อมมอเตอร์คู่ Dual Motor แบบ All Wheel Drive ให้แรงม้าสูงสุดกว่า หนึ่งพัน แรงม้าในรุ่น Plaid สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สองจุดหก วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่แบบนี้ ระยะทางในการวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเทสล่าปรับปรุงแบตเตอรี่ลิเธียมรุ่นใหม่ให้มีความจุสูงขึ้น ทำให้โมเดล X สองพันยี่สิบหก สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ หกร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว Supercharger ที่สามารถชาร์จได้กว่า สามร้อย กิโลเมตรในเวลาเพียง สิบห้า นาที นอกจากนี้ระบบ Autopilot ก็ถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้นไปอีกขั้น สามารถตรวจจับรถคันอื่นคนเดินถนนและสภาพการจราจรได้อย่างแม่นยำ ตัวรถสามารถเปลี่ยนเลนจอดรถและแม้แต่เรียกรถออกจากที่จอดโดยอัตโนมัติได้อย่างน่าทึ่ง เป็นระบบขับขี่อัตโนมัติที่ใกล้เคียงกับคำว่า ขับเองได้จริง มากที่สุดในตลาดตอนนี้ เข้าสู่ภายในกันบ้างครับ Tesla Model X สองพันยี่สิบหก ยังไม่ทำให้ผิดหวังเลยห้องโดยสารออกแบบในสไตล์มินิมอลหรูหรา ใช้วัสดุพรีเมียมทั้งหนังแท้และวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูง เบาะเจ็ดที่นั่งจัดวางอย่างลงตัวโดยแถวที่ สอง และ สาม สามารถพับได้อย่างยืดหยุ่นทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมาก จุดเด่นของภายในคงหนีไม่พ้นหน้าจอหลักขนาด สิบเจ็ด นิ้วแบบแนวตั้งความละเอียดสูงรองรับการสัมผัสเต็มรูปแบบสามารถควบคุมทุกฟังก์ชันของรถได้ผ่านหน้าจอนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศการปรับเบาะระบบเสียงหรือการตั้งค่าระบบขับขี่ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีจอขนาด แปด นิ้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพื่อควบคุมความบันเทิงหรือสภาพอากาศได้เอง ระบบเสียงเป็นของ เทสล่า Premium Sound ลำโพงกว่า ยี่สิบสอง จุดให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ ระบบกรองอากาศ เอช อี พี เอ ที่เทสล่าพัฒนาขึ้นก็ยังคงอยู่ช่วยกรองฝุ่นละอองและมลพิษขนาดเล็กได้อย่างดีเยี่ยม เหมาะกับการใช้งานในเมืองใหญ่ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบ Yoke Steering ยังคงถูกใช้ในรุ่นนี้พร้อมระบบควบคุมแบบไร้ก้านสวิตช์ทำให้ภายในดูสะอาดเรียบและล้ำสมัย การเชื่อมต่อก็ครบครันทั้ง Wi-Fi Bluetooth ระบบอัปเดต โอ ที เอ และแอป เทสล่า ที่สามารถควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ทุกฟังก์ชัน เช่นล็อกประตูเปิดแอร์ หรือแม้แต่สั่งให้รถมารับคุณถึงจุดที่ต้องการ ด้านความปลอดภัย Tesla Model X สองพันยี่สิบหก ยังคงมาตรฐานสูงสุดทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมการทรงตัวระบบเตือนการชนระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเรดาร์ตรวจจับจุดอับสายตาเรียกได้ว่าเป็น